How am I going to stay alive today? เมื่อวานนอนไป สี่ ชั่วโมงค่ะทุกคน แต่วันนี้ต้องตื่นเช้านะ เพราะว่ามีประชุมตั้งแต่เก้าโมงเจ็ดโมงครึ่งเลยลุกมาอาบน้ำแต่งหน้าเตรียมตัวไปทำงานค่ะ แล้วประเด็นคือจองคลาสต่อยมวยไปด้วยทุกคนแล้วยกเลิกไม่ทันแล้ววันนี้จะไหวไหมเนี่ยคือแบบแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะวันนี้เปลี่ยนที่ทำงานนะคะ มานั่งทำงานที่เกสรทาวเวอร์นอน สี่ ชั่วโมงก็ต้องจัดก่อนเลยกาแฟนะคะ คือแบบไม่มีไม่ตื่นจริงๆ วงการกาแฟนี่มันเข้าแล้วออกไม่ได้จริงๆนะคะ คือแบบตอนนี้ก็ออกมาไม่ได้หลายปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้เข้าอีกวงการก็คือวงการมัทฉะ คือแบบเดี๋ยวนี้กินกาแฟสองแก้วแบบไม่รู้สึกอะไรแล้วอะทุกคน ฉันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นี่เรามานั่งทำงานที่
เรื่อย
The Great Room นะคะ เรามาถึงคนแรกเลยก็แบบวางของ settle ให้เรียบร้อย set up คอม คือวันนี้จะเป็น planning ประชุมแบบของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหนักมาก เวลาวันที่มีประชุมหนักมากๆค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศประชุมที่อื่นบ้างที่ไม่ใช่ที่ทำงานนะคะ อันนี้คือขนมที่หัวหน้าเราเตรียมมาให้น่ารักมาก ถึงจะนอนแบบสี่ชั่วโมงเราก็ต้องไม่อ่อมนะทุกคน แล้วก็เริ่มทำงานกันเลยค่ะเก้าโมงครึ่ง ซึ่งจริงๆวันนี้นะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักกับทีมเพิ่มยิ่งขึ้นด้วย
เพราะวันนี้เรามานั่ง deep talk กันด้วย เพราะส่วนมากเราก็จะทำแต่งานไม่ได้คุยกันเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ แต่วันนี้ได้โอกาสแล้วค่ะ
พอได้เวลากินข้าววันนี้เราก็มากินที่แฟตบอยอิซากายะนะคะทานตอนกลางวันนะคะ
เพิ่งเคยมา
คนน้อยมาก แต่วันนี้เราสั่งเยอะมากนะคะ อิ่มอร่อย แล้วเราก็เดินกลับไปประชุมต่อค่ะ คาเฟอีนยังไม่พอนะคะ เราต้องเติมชากันสักเล็กน้อย ตอนแรกเลือกไม่ได้ว่าจะกินรสอะไรดี แต่ว่าสุดท้ายก็กินเออร์เกรย์ค่ะ เอาจริงๆตอนนั้นหน้ายังดูได้ แต่ว่าข้างในอะง่วงมาก ตอนนี้นะคะ I'm drinking tea with the office tea ค่ะ <laughs> วันนี้เสร็จหกโมงครึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปต่อยมวยกันต่อ